เหี้ยหาจัด หาจัด
At the starting of the week, at Summit Talks you'll hear them speak. It's only Monday.
พี่น้อยเหรอเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนครับ
อัดคลิปยัง โอเคครับ พี่เปา I have view ส่ง
เอออยากเห็นอยากเห็นอยากเห็นว่าเป็นไงบะหมี่พี่เปาอ่ะอ่ะดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
บะหมี่ กึ่งสำเร็จรูปรสเผ็ดเกาหลีมาให้ลอง
อยากเห็น
ไปลองดูกัน
เออไม่เคยลองเลย
ว่าอร่อยไหม ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยกิน แต่วันนี้หิวมาก ตอนนี้เพิ่งเลิก stream มาด้วยไม่ไหวแล้ว
อย่าบอกนะว่ากล่องนี้ร้อนเองได้อ่ะ
เดี๋ยวเราไปต้มก่อนละกัน เดี๋ยวให้ดูตอน อ๋อแป๊บนึงขอแกะก่อน อ่ะ อ่ะ ให้ดู ข้างในเป็นอย่างนี้ครับ มาม่า มีมาม่า
เชี่ย
แล้วก็มีผงปรุง
อย่างแพงอ่ะ
และ
เค
ไม่ต้องใช้น้ำ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ต้องต้มกาใช่ไหม โคตรเจ๋ง
ฟิลฟิ
กินเสร็จ
ต้องใส่
ลเตอร์แม่ง
พี่ตี๋หยุด
อันนี้นะ
โคตรหล่อเลยตีอ่ะ
สตรีมไปสามวัน
ใส่นี้ปุ๊บ เฮ้ย เรายังไม่แกะนี้เลย
ใช่เหรอไอตีกินเสร็จแล้วอยู่ stream ไปสามวันเลยเหรอ
เราแกะนี้ก่อน ต้องเล่นครับ อันนี้ใส่นี้ เฮ้ย กินเหมือนไอ้นี่เลยนะ กินเหมือนมาม่า ไอเนี้ย ต้มยำกุ้งน้ำข้น <laughs> แกะผงฟูก่อนนะฮะ ขอบคุณนะพี่เปาด้วยนะครับ แต่ส่งมาห่อเดียวนะพี่กะไม่ให้อาหมวยโอ๊ตกินเลย เออ แกะไงอ่ะ เดี๋ยวแกะก่อน
โคตรเท่อะ
ก๊อปก่อนนะ หลังจากเท ผงปรุงไปแล้วนะครับ แล้วก็เทน้ำ
เฮ้ยอ๋อถูกละ
อะไร ตกใจ
เขาลืมไปว่าใส่น้ำข้างหลัง
เทน้ำใส่นี้ก่อน ในระดับปริมาณที่เรา คิดว่ามันน่าจะอร่อย อ่ะ ใส่น้ำไปแล้ว พอไหม ไม่พอเราตอกไข่ใส่เพิ่ม
อุ้ยใส่ไข่ในนี้เลยเหรอ
ใส่ไปเลยใส่ไงมันก็สุกเพราะว่ามันความร้อนไข่ใบเล็กนะครับ
พี่เปาแกจะขายทุกอย่างไม่ได้แล้วเนี่ย แกจะไปเครื่องดื่มด้วยแล้วเนี่ย
เพื่อความอร่อย
ขายคอมขายมาม่าขายข้าวขายเครื่องดื่ม
ต้อง กินมาม่าต้องใส่ไข่
ขายทุกอย่างอ่ะตอนเนี้ย
ว้าว โคตรน่ากินอ่ะ อ่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ <laughs> ลืมว่าต้องยกออกมาก่อน เออ อ่ะโอเค
ทำไงอ่ะไอถุงนี้ไม่เคยอ่ะอ๋อเทน้ำลงไปเหรอ
ให้เราเทน้ำนี่ใส่อันนี้นะครับมันจะร้อนเลยนะมันจะร้อนไวมากเลย
อ๋อไม่เคยกินแนวนี้เลย
มันจะร้อนแบบ
อินเตอร์เกิน
จุจุ้งจุจุ
เคยแต่ใช้หม้อต้ม
ใส่นิดเดียวเองเหรอ
เอาหม้อไปต้มอร่อยกว่าไหมเอาหรือเปล่าเอาหม้อไปต้มอร่อยกว่าเปล่า
มันเงียบอ่ะ พี่เปาส่งของปลอมมาให้ไหมเนี่ย เอามาละ มาแล้วครับแล้วเราทำการปิดแล้วรอมาม่าเสร็จเดี๋ยวรอ
เอาไว้แก้ขัดเนาะเออไว้แก้ขัด
ก็หยุดสักทีสิ
แบบว่าอยู่ที่อื่นอะไรประมาณเนี้ยอยู่ไกลอ่ะไม่ได้อยู่บ้านเนาะเออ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 
เปิดแล้วนี่เสร็จแล้ว ขอยัดคนก่อนเร็ว
อันนี้เขาแบบว่าไม่ได้อยู่บ้านอ่ะเนาะไว้พกพาเดินทางเออ
อยู่ไว้มาก ขอตัวไปชิมก่อนนะครับไม่ไหวแล้ว
ใช่ใช่ใช่
โหโคตรอร่อย อัดคลิปยัง
ฮะ
โอเคครับพี่เปา
ไม่แดกต่อไอ้เหี้ย แค่เนี้ย เอาไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย แล้วกูก็รอว่าว่าเป็นยังไง แดกแค่น้ำ
Selamat pagi, sayang sekali.
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย ชี้ญี่ปุ่นหรอ ที่ไหนนี่ญี่ปุ่นปะเนี่ยโอ้โหไอ้สัตว์ โอ้ย โอ้โหดูถนนดิทุกคนเฮีย สัตว์ เชี่ยถนนแม่ง ญี่ปุ่นเกี่ยวกับวะ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเผื่อมีอะไรแปลกๆมาอีกไอ้เหี้ย
ใครที่กำลังท้อนะครับ หรือว่า เอ่อหมดกำลังใจในการทำหรือหมด passion ทำอะไรอย่างอื่นอย่างเงี้ย คือ คุณต้องรู้จักช่อที่มาแท้ ตัวเชียวนำมี ตัวลี่กัมบือเนี่ย
โซที่มีดาวโซข้าวมีดี
คุณจะได้มีชีวิตที่ดีแล้วก็ทั่วเที่ยวมาติ
แล้วก็โซมามา
ช่วยเจ้าใหม่ลือ
โซมามา
คุณท้อได้แต่คุณห้ามบ่ได้ข้าไม่
ใช่ถ้วยเข้มนี่โต
โซโคมาโต
บ่ท่าโบ
คำเช็คเพียวมา
แม่ก้าอยู่
คัมปาจิโน
คงเตรียมมาเตอร์
ที่กาไม่ใช่ใกล้
โอชิดาบาซีดาโดแกโด
ฉีดเมียวกัวไม้ด้วย ทุกคนครับคือผมขอสอบถามเลยครับ คือตอนนี้บ้านผมน้ำท่วมครับดูดิ เห็นไหมมันน้ำท่วมมากมันมันมันขึ้นมายันคอมีผมแล้วเห็นไหมคือคอมีผมเลอะหมดแล้วตอนเนี้ย คือมัน
เหี้ยอะไรคือคอมีวะ
น้ำมันกลิ่นมอไซค์มากเลยอะดูดิ เห็นปะ น้ำมันมอไซค์มากเลยอะ
มอแซเนี่ยเข้าใจคือเหม็น
คือผมควรที่จะคิสมอก่อนดีไหมหรือว่าผมจะละใต้เจี้ยนแต่ถ้าผมใต้เจี้ยนผมไม่ทันแต่คิสมอผมขึ้นไปทันอะแน่ๆแหละเพราะว่าของอะผมผมมิสเกตไว้ตรงนี้ละ แต่แต่ถ้าผมไม่มิสเกตมันอะของอะมันน้ำมันท่วมแน่ เพราะงั้นผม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 เลยมิสเกตไว้ก่อนแล้วก็ค่อยคอมีขึ้นไปเพราะถ้าผมคอมีไม่ทันอะน้ำมันมาแน่ๆท่วมบ้านผม
วิสเกตคอบี ถ้าผมคอบี
กินได้แล้วอ่ะ จัดไปแกหิวหิวลูก เราต้องลองชิมก่อน
ดูเหี้ยอะไร
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตัดเอาเนี่ยไอ้สัตว์
สวัสดีกับไปเร็วหน่อยเองเอาเร็วไอ้อิงเร็วดิ
ไอ้นี่อีกแล้วไง
โอ
มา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 
้
เอ้า ไอ้เหี้ยบอลมันเนี่ยโคตรเหมือนเลย ไอเนี่ยไม่ไอ้นี่ใช่ป่าวะ คนนี้น่าจะไม่ใช่ อันเนี้ยใช่อันเนี้ยใช่ ใช่หรอ